วัสดีครับ ผม FocusZ นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา ลงแรงค์ สี่สิบเก้า ดาวนะครับ มาดูกันว่า จะเป็นดาวอาถรรพ์หรือเปล่านะครับผม ไปดูกันในเกมเลยแล้วกัน โอเคครับ ตำแหน่งที่ได้ก็ เป็นป่านะครับผม โอเคครับ ตัวที่เราได้เล่นนะครับ ก็เป็นฉลามนะครับผม มาดูกันว่า จะรอดหรือเปล่านะครับผม ตานี้ บวกข้างบนจะไหวหรือเปล่านะ วิแก๊กพลิกไปแล้วนะ เก็บแก๊กไปได้ก่อนอย่างนี้ก็สวยอยู่นะ เอาละครับ มาดูมังกร วิสวยมาก เรียบร้อยครับผมไหลนะ ใจเย็นครับ โอเคเพื่อนโดนหนึ่งนะ งั้นถอยฟาร์มก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราได้เปรียบมากแล้วนะ เอายังบวกกันไม่หยุด
สามได้ ได้สอง
บวกกันไม่หยุดนะฮะ ไม่พักเลย ไม่ได้นะ damage ไม่ถึงนะ
กินได้อยู่กลางเฮ้ยเรียบร้อยจะได้โดน
โหโดนดูดว่ะ
เลยเลยเลย
สวยครับ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
สวยครับ ไม่น่ามีใครมานะ ดีได้ เอ๊ะ เอาไอ้นี่ก่อน
อยู่แล้วหลัง
ไม่ไหว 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 เอ๊ะ รอเข้าหลังนะ skill cooldown อยู่ ยังไม่เจอเรา
ร้านอยู่สอง กินได้
ได้มาหนึ่ง
อยู่แล้ว
ไม่ไหวละ หมดแล้วนะ ผมมาแต่ดูเพื่อนนะ <laughs> มาแต่ดูเพื่อนนะ แต่ก็น่าจะจบหรือเปล่า ต้องจบแล้วหรือเปล่า โอ้โห ดูดจวบจวบเลยนะ
ทำ
เว้ย แม่งดึงโดนอีก เราเปิดได้เนี่ย เรามีเคียวด้วยรอบนี้ เปิดมั่วได้นะ โอเค ได้ฟิกมัน โหเยน่าโดนจับเรียบร้อยนะ ได้ฟิกแครี่ถือว่าคุ้มอยู่นะ เราไม่เสียอะไรด้วย สวยครับ ได้มาก่อนหนึ่ง
รัก
แต่เจ็บมาก เอาเกิดดีกว่า ก็จะเกิดอ่ะ
ไม่ได้วะ เอาไป
เดี๋ยว สวยครับ ถือว่าคุ้มนะ ช็อตนี้ คุ้มมากเลยอะ โอเค สวยมาก รอคลิปกัน
กูว่าละ
โอ้โห แบบนี้แย่นะ ไม่นะ จัดจบบ้านฉัน พลาดจังหวะแบบนี้ด้วยไง โอ้โห ไม่ได้ ไม่ให้กลับเว้ย ไม่ให้กลับเว้ย เอาได้เอ็มได้ไงวะเนี่ย ไม่น่าได้นะเกมนี้ <laughs> แต่ก็ดาวที่ห้าสิบนะครับผม โอเค solo champion โอเค ดาวอาถรรพ์ไม่มีจริงนะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย